สัมผัสแรกที่แกรับได้อะครับที่คือสัมผัสได้คือเป็นอะไรที่นิ่มมากแล้วเย็นเย็นยุ่นยุ่นเท้าที่สัมผัสลงที่พื้นเนี่ยปกติแล้วตรงนั้นมันคือปูน
มันก็จะแข็ง
อ่าเหมือนพื้นปูนอย่างเงี้ยครับใช่ครับแต่ปรากฏว่าหย่อนลงไปเนี่ยพอกระโดดลงไปปุ๊บสิ่งที่แกสัมผัสได้คือเป็นเย็นเย็นยุ่นยุ่นแกบอกว่ามีความลักษณะเหมือนแบบเหมือนเหยียบบนยางอะไรสักอย่างที่มันเย็นเย็นยุ่นยุ่น ไม่อย่างที่บอกอะมันเป็นเรื่องจากที่คนทางบ้านส่งเข้ามาหาในเพจเราด้วยแต่
อ๋
อืม
แต่ว่า
อ
อี พี เนี้ยผมขอใช้คำว่าสามเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นเป็นสามสามเรื่องจากเรื่องเล่าของของคนที่เจอมาคนคนเดียวแต่มีสามเรื่องเลยที่เขาเจอมา
เม็ดเล่
อะไรอย่างนั้นคือแบบเป็นไตรภาคดีกว่าไม่รู้ว่าเป็นไตรภาคที่จะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับ
อืม อ่า
หรือเรียกว่าสามแพร่ง
ได้ครับ
อ่าน
อันนี้ผมขอใช้แบบวิธีการแบบซีเรียสนิดนึงนะอันนี้เรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นความทรงจำผมตั้งแต่ในวัยในวัยเด็กโอเค
สามเรื่องติดต่อกันอ่ะจัดไป
เชิญครับ
เอ่อเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของคนอาจารย์ของผมคนเดียวเลยเป็นคุณครูผู้หญิงที่สอนผมมาตั้งแต่สมัยมัธยมจนจนจบมปลายเลยนะครับคุณครูผมเนี่ยอย่างที่บอกโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนคาทอลิกเคยบอกไปแล้วใน อี พี เก่านะครับมันจะมีหอพักชายและหอพักหญิงเป็นโรงเรียนสหะเนาะอ่าคุณครูเนี่ยสมัยท่านเป็นนักเรียนเนี่ยท่านอยู่ในหอพักหญิงที่เป็นหอในโรงเรียนไม่ได้อยู่นอกคืออยู่ในอาณาเขตโรงเรียนซึ่งโรงเรียนผมจาก
ครับ
อี พี ก่อนที่เคยเล่าให้อ่าที่เคยเล่าให้ฟังไปเนี่ยลานมันจำได้ไหมครับตอนลานมัน
หลานมันโอเค
เคยเป็นหลุมฝังศพมาก่อนและทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ในละแวกนั้น
คาบคาบกระดูกมา
ใช่ครับโอเคทีนี้หอพักในโรงเรียนหญิงอ่าอ่าหอพักหญิงในโรงเรียนเนี่ยก็จะตั้งอยู่ในบริเวณติดกับอาคารสี่สิบปีซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าอาคารเจ็ดสิบปีแล้วเพราะมันผ่านมานานมากแล้วตอนสมัยนั้นอาจารย์เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยแอบหนีเที่ยวมันมีทุกยุคทุกสมัยครับเด็กหนีเที่ยวจากหออะไรอย่างเงี้ย
โดดรั้วโรงเรียนปะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เนี่ยแหละครับสิ่งที่กำลังจะเล่าให้ฟังสิ่งที่กำลังจะเล่าให้ฟังคือว่าใช้วิธีการปีนรั้วของหอพัก
คลาสสิก
เอา
แล้วก็ออกแล้วก็ออกไปนอกรั้วโรงเรียนอีกทีนึง
อ่า
อย่างที่บอกโรงเรียนนะครับยังไงก็ต้องปิดปิดรั้วใหญ่ปิดอะไรทุกอย่างที่ถ้าคุณจะออกไปคุณก็ต้องปีนรั้วออกไปนะครับ
อ่าใช่
อืมครับ
โอเคทีนี้หลังจากที่แกปีนรั้วออกไปแล้วไปเที่ยวไปสังสรรค์อะไรกลับมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยแกก็ปีนรั้วกลับมาจากรั้วใหญ่แล้วพอไปถึงในตัวอาณาเขตโรงเรียนเนี่ยแกเข้าไปในใต้ตึกอาคารสี่สิบปีแล้วก็เตรียมที่จะปีนรั้วตรงนั้นนะเพื่อที่เข้าไปหอพักหญิงเพราะว่าอาคารสี่สิบปีมันติดกับหอพักหญิง
กลับเข้ามา อ๋อ
ใช่ไหมครับทีนี้ไอตอนที่เพื่อนแกปีนไปเนี่ยทุกคนก็ปีนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณ สี่ถึงห้า คนเนี่ยครับปีนเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแกคนสุดท้ายแกก็ปีนขึ้นไปด้วยความที่รั้วมันไม่สูงมากมันสามารถที่เกาะแล้วก็กระโดดขึ้นไปได้อะไรเงี้ยครับพอไปถึงปุ๊บพอแกขึ้นมาอยู่บนชั้นบนของรั้วและชั้นที่ที่กำลังจะยื่นขาหย่อนลงไปอีกด้านหนึ่งแล้ว
เออ เออ
ด้วยความที่มันมืดมากครับเอาไฟฉายไปส่องไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าถ้าเอาไฟฉายส่องเนี่ยอาจารย์
เดี๋ยวเขา
รู้เลยอืม
อาจารย์รู้เลยอาจารย์ที่เฝ้าตึกรู้เลยแกก็หย่อนขาลงมาปุ๊บ แกบอกว่าสัมผัสแรกที่แกที่แก รับได้อะครับที่คือสัมผัสได้คือเป็นอะไรที่นิ่มมากแล้วเย็นเย็นยุ่นยุ่น
คือเฮ้ย อยู่ข้างบนรั้วอย่างนี้
อืม
แล้วหย่อนขาลงมายังไม่ถึงพื้น
ใช่ครับ ถึงแล้วครับคือพอหลังจากกระโดดลงไปแล้ว
อ๋อถึงแล้ว
อืม
ไอ้เท้าที่สัมผัสลงที่พื้นเนี่ยปกติแล้วตรงนั้นมันคือปูน
มันก็แข็ง
อ่าเหมือนพื้นปูนอย่างเงี้ยครับใช่ครับแต่ปรากฏว่าหย่อนลงไปเนี่ยพอกระโดดลงไปปุ๊บสิ่งที่แกสัมผัสได้คือเป็นเย็นเย็นยุ่นยุ่นแกบอกว่ามีความลักษณะเหมือนแบบเหมือนเหยียบบนยางอะไรสักอย่างที่มันเย็นเย็นยุ่นยุ่น เนี่ยครับ อ๋อถามว่าทำไมถึงรู้สึกว่ามันเย็นเย็นยุ่นยุ่นเพราะว่าแกถอดรองเท้าด้วยความที่รองเท้าที่แกใส่อะ
อืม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 
ถ้ากระโดดลงพื้นเนี่ย
มันจะ
มันจะดัง
มันจะดังตักตักแกก็เลย
อ๋อ
อืม
เอารองเท้าอ่ะฝากเพื่อนไปก่อนแล้วคือพอคนไหนข้ามไปปุ๊บเนี่ยก็จะเอารองเท้าไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วกูกระโดดไปต่ออะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่าพอลงมาปุ๊บเจอเย็นเย็นหยุ่นหยุ่นปุ๊บ
อืม อ่าแล้วทีเนี้ยพอหลังจากแกสัมผัสเย็นๆอยู่ๆปุ๊บเนี่ยแกมีความรู้สึกว่า มัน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 จั๊กจี้แกรู้สึกว่าอุ้ยมันอะไรวะอะไรเงี้ย
อ่าดูละเหมือน
แต่พูดไม่ได้ร้องไม่ได้แกเลยกระโดดออกจากไอ้เย็นๆอยู่ตรงนั้นกระโดดไปอีกด้านหนึ่ง
กระโดดไปอีกก้าวหนึ่งอ่า
เชื่อไหมครับว่าหลังจากที่แกกระโดดไปแล้วอ่ะสายตาแกก็หันกลับไปมองแกอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร
อ่า
ด้วยความที่หอพักมันก็มีไฟอะเนาะมันก็จะเห็นแบบสลัวๆ
สลัวสลัวใช่
อ่าแต่มันไม่ได้ชัดมากแต่ว่าตึกมันอยู่ตรงเนี้ยพอเรากระโดดไปตรงเนี้ยแล้วมันฉายไฟมาตรงรั้วตรงเนี้ย
อ่า
มันก็จะเห็นลักษณะของ เขาบอกว่าเป็นอ่าเป็นเป็นลักษณะของของเหลวยาวๆยาวแบบยาวแบบหลายเมตรมากค่อยๆย้วย
เฮ้ย
ผ่านไปอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมอ่าครั้งแรกที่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 ผมได้ฟังเนี่ยผมถามว่าอาจารย์ งูเขียวงูเอ้ยงูงูเหลือมงูอะไรหรือเปล่า
งูเหลือม
เออ
แกบอกว่าไม่ใช่เพราะว่ามันใหญ่แบบแบน
โอ้ใหญ่มาก
แบนแบนแล้วใหญ่เหมือนประมาณอารมณ์แบบ ยังไงเดียใหญ่แบบน่าจะประมาณเกือบเมตรเลยอะครับความความกว้างของเขาอะแล้วก็ยาวแบบหลายเมตรมาก
แล้วก็
แล้วค่อยๆ
แล้วก็ไหลไป
ใช่
เห็นสีไหมเขาเห็นสีไหมครับ
ไม่ไม่เห็นครับมันเป็นมันมันเออมันเป็นมืดๆดำๆทีนี้อีกคำถามหนึ่งผมก็ถามต่อแล้วเพื่อนอาจารย์ที่โดดไปก่อนล่ะ
ดำดำมืดมืด
เออ
ไอ้พวกนั้นอ่ะ มันหายไปแล้วมันเข้าไปเหมือนพอต่างคนต่างเข้าปุ๊บมันก็รีบเดินของใครของมันก็ไปใช่
อ๋อเขาเห็นลงไปปุ๊บก็คอก็ย่องเข้าไป เพื่อที่จะแบบไม่ให้ใครเห็น
ใช่ครับ
ถ้าไปเป็นหมู่คณะอาจจะ
ๆ
โดนจับ
อ่า
อืม
ได้
ใช่อ่ะหลังจากนั้นปุ๊บพอมันเลื้อยผ่านไปแล้วอาจารย์แกก็ตกใจมากแบบกลัวแกก็เข้าไปแล้วก็เข้าไปนอนไม่ได้พูดอะไรกับใครเพราะว่าต้องรีบเข้าไปนอนแล้ว
อ่าคนสุดท้าย
ครับ
อ่าคนสุดท้ายเช้ามา
ด้วย
คำถามแรกที่ต้องถามเพื่อนกลุ่มที่ไปเที่ยวด้วยกันเลยว่า
อ่าอ่า
พวกมึงลงมาจากรั้วมึงได้เหยียบอะไรกันหรือเปล่า
เออ
อืม
ทุกคนตอบว่าเหยียบอะไรมึงไม่มี ไม่มีใครได้เหยียบอะไรก็คือทุกคนพอพอลงมาปุ๊บ
ก็ลงพื้น
ลงพื้นแล้วก็รีบเข้านอนกันรีบเข้าไปในห้องเอ่อห้องนอนกันอะไรเงี้ยครับ
แล้วมันคืออะไรวะคือตอนนี้นึกไม่ออกเลยนะ จะเป็นผีเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไรที่มัน
อืม
ลักษณะเหมือนเหมือนเป็นแผ่นเหมือนเป็นแผ่นยาง
ใช่เหมือนแผ่นยาง
บางๆเนอะ
ใช่มันไม่เขาบอกว่าไม่ได้หนามันมันหนานุ่ม
อ๋อหนานุ่ม
เย็นหนานุ่มอืม
แต่ก็ไหลไปอย่างนี้
ใช่แล้ว บทสรุปอะที่ผมได้คำตอบจากอาจารย์อะผมถามก็ถามเหมือนกันว่าอาจารย์คิดว่ามันคืออะไร
เออ
เขาบอกว่าถ้าตามความเชื่ออ๋อโทษทีนะครับอันนี้อันนี้อ่าเขาเขาเป็นคนคริสต์ด้วยนะครับอ่า
เออ
เขาบอกเขาพูดมาคำหนึ่งว่าถ้าตามความเชื่อของเขาอ่ะเขาได้ยินมาเขาเรียกว่า เป็น เปรตในลักษณะของเขาที่เขาเห็นเป็นเปรตของเขาใช่ตามความเชื่อของเขาแต่ผมไม่รู้นะจริงๆว่าว่าทางศาสนาของเขาเนี่ยจะจะทางคริสต์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเปรตหรือเปล่าแต่คนนั้นเขาอาจารย์อ่ะผมพูดออกมาว่าน่าจะเป็นเปรตที่มี
ของของตามความเชื่อของเขา เออ
ลักษณะยาว
กายกายเออกายสัมผัสที่
อ๋อ
เป็นเหมือนสสารหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
อันนี้ถ้าผมผมพูดหรือไปลบหลู่ความเชื่ออะไรอ่ะผมผมขออภัยด้วยเพราะผมได้ยิน
อ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่เขา
อ่ะผมได้ยินมาแบบนั้นอะไรครับเพราะผมจำได้จนวันเนี้ยเนี่ยเนี่ยแหละก็คือเรื่องเนี้ยก็จบไปเป็นไตรมาสของเรื่องที่หนึ่งของอาจารย์ผม
อันนี้เขามา อืม
โอ้โห
อืม
อืมอันนี้เรื่องแรกนะนี่
อืม
สรุปว่าก็คือเขาคิดว่าตามความเชื่อว่าน่าจะเป็นเปรตของทางศาสนาเขา
หรือทางความที่เขาคิดเองก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เออใช่เพราะผมไม่อยากอ้างอิงทางศาสนาแล้วนึกออกไหม
อ่ะมา